สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Public Poll นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาประกาศผลโพลกันหน่อยครับ เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันเป๋าตังของรัฐบาลนะครับ ในสิทธิ์ต่างๆ มาดูกันหน่อยครับว่าประชาชนคนไทยนั้นเนี่ยนะครับเขานำเงินเหล่านี้ไปใช้จ่ายอะไรกันมากที่สุด วันนี้นะครับทีมงานของเรานั้นได้มีการรวบรวมมา ห้า อันดับจากทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คอมเมนต์ด้วยกัน ไปดูกันหน่อยนะครับว่าเงินในแอปเป๋าตังส่วนใหญ่ใช้จ่ายกับอะไรมากที่สุดครับ อันดับที่ ห้า ครับ เขาบอกว่านำไปซื้อชากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่หาซื้อได้ง่ายๆครับ อันดับที่ สี่ ครับ อาหารสัตว์ คอมเมนต์เนี่ยบางคอมเมนต์บอกว่าอาหารสัตว์บางประเภทนั้นโอ้โหราคานั้นแพงเสียเหลือเกินครับ โครงการเงินตรงนี้เนี่ยก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระได้ดีทีเดียวครับ อันดับที่ สาม ครับตกเป็นของนมแพมเพิร์สและก็ของใช้ลูกน้อยครับ อันดับที่ สอง ครับ ซื้อของเข้าบ้านของใช้ต่างๆนี่แหละครับผม และอันดับที่หนึ่งครับ เงินที่ใช้มากที่สุดจากแอปเป๋าตังนั่นก็คืออาหารทั้งอาหารต่อมื้อ และก็อาหารแห้งเรียกว่าตุนเสบียงนั่นเองครับ คุณพี่ท่านนี้ครับบอกว่าเอาไปจ่ายค่าอาหารกลางวันค่ะ ตอนที่มีคนละครึ่งถือว่าช่วยได้เยอะนะ ข้าวจานละ ห้าสิบ บาท เราจ่ายแค่ ยี่สิบห้า บาทเอง เหลือไปกินกาแฟได้อีกแก้วหนึ่ง มีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ได้ถึงสิ้นเดือนด้วยล่ะค่ะ ปกติเนี่ยข้าว ห้าสิบ กาแฟอีก ยี่สิบห้า ก็ปาไปเกือบร้อยแล้วล่ะค่ะ ของใช้ในครัวเรือนกับอาหารค่ะ กินข้าวของใช้ในครัวเรือนค่ะ คุณพี่ท่านนี้ครับบอกว่าของใช้ในครัวเรือนค่ะ และอุปกรณ์ไฟฟ้า ของใช้ของกินลูกค่ะ อย่างเช่นนม แพมเพิร์ส สบู่ แชมพู ของเล่น ขนม เนื้อหมู ปลา ไก่ ส่วนมากจะเป็นของลูกค่ะ คุณพี่ท่านนี้บอกว่าเราเอามาจ่ายของกินแล้วก็เสื้อผ้า ใช้ไปเท่าไหร่ก็เก็บเงินสดเท่านั้น สุดท้ายเราจะมีเงินก้อน เจ็ดพัน บาท ไว้ซื้อของชิ้นใหญ่ที่เราจำเป็นต้องใช้งานค่ะ คุณพี่ท่านนี้บอกนะครับว่าขอใช้เงินตรงนี้เอาไปตุนข้าวสารกระสอบละ ห้าสิบ กิโลกรัม ซื้อประจำสัปดาห์ก็จะมีไข่มีหมูมีไก่ ซื้อกับข้าวประจำวัน ส่วนของใช้ในบ้านใช้ทีเดียว สองถึงสาม พัน วางแผนไว้ไม่ออกห้างค้าปลีก สอง เดือนแล้วครับ มีชาเขียว สองถึงสาม วันต่อแก้วครับ และนั่นก็คือผลโหวตนะครับ จากผลโพลที่รัฐบาลนั้นออกมาตรการในการเยียวยาผ่านทางแอปเป๋าตังค์คุณผู้ชมนั้นที่จะสามารถไปใช้ซื้อของได้ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะออกมาตรการอะไรออกมา คุณก็ต้องใช้เงินอย่างระมัดระวัง และก็จำเป็นที่สุดในช่วงของโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Public Poll ในวันนี้นะครับ อย่าลืมฮะฝากติดตามฝากมาแสดงความคิดเห็น และก็โหวตผ่านทาง topic ของเราได้นะครับก็เข้าไปที่แฟนเพจไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Twitter ของ MThai ได้ทุกช่องทาง วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ หากคุณชอบคอนเทนต์ประเภทหนัง ซีรีส์ การ์ตูน กีฬา หรือสารคดี ทั้งจาก เอช บี โอ Go หรือ MonoMax ขอแนะนำกล่อง สาม บี บี Giga ที วี สมัครรับกล่องความบันเทิงได้แล้ววันนี้ที่ สาม บี บี Shop ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สาม บี บี กิกะทีวี หรือโทร หนึ่งห้าสามศูนย์